เห็นไหมเมื่อกี้เขาอยู่นะแล้วก็เมาเขาอะ
อย่าเพิ่งไปดิ
อย่าเพิ่งไปดีให้เขาเดินไปก่อน
ไปกินอะไรกันมาคะ
ส้มตำ
ส้มตำ
อร่อยมาก จริงเหรอ
อันนี้
ร้านร้านอะไรนะ
ชื่อร้านอะไรนะโอ
ไม่ได้ไปด้วยไหม
ย่าไปทานอะไรมา
สมัยอะไรสักอย่าง กินอาหารอร่อยมาก
พิซซ่าปูปลาร้าใส่ไข่ดองใส่ไข่เค็ม
ไข่ดอง
ไข่เค็ม
ไข่เค็มเขาเรียกว่าไข่ดอง
ป้าชอบมีศัพท์แปลกๆ
โบราณ
วันนี้พี่ต้องขึ้นสุดท้ายใช่ป่ะขึ้นคนสุดท้ายนะจะได้แฟน
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้